เปิดเรื่องมาอาจารย์ก็ได้บอกว่ามีหลายคนเหนื่อยจากการไปรับน้อง แต่ว่าปลายภาคนั้นก็มาใกล้ทุกทีแล้วก็อยากให้ทุกคนทำรายงานกันมาดีๆนะ นายเอกของเราก็ได้พูดขึ้นมาว่ารุ่นพี่ไปด้วยกันไหมครับรุ่นพี่ก็ตอบว่าเอาสิ ก่อนที่จะเดินออกไปนายเอกของเราก็ได้ชะงักพี่ก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าลืมของหรอ นายเอกก็บอกว่าเปล่าครับเดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้ละคังจุนนั้นก็ได้มองทั้งสองคนเดินออกไปจากคลาสเรียนขณะที่ทั้งสองคนเดินอยู่ก็มีคนพูดว่าเคยมีข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ดูดเลือดนี่นะมันเงียบไปสักพักหนึ่งแล้วได้ยินว่ามันเกิดขึ้นอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอเดี๋ยวฉันต้องไปเรียนพิเศษด้วยสงสัยต้องให้พ่อแม่ออกมารับมาส่งแล้วล่ะ ในของเราก็ได้พูดกับรุ่นพี่ว่ารุ่นพี่ผมมีเรื่องสงสัยครับรุ่นพี่ก็บอกว่ามีเรื่องอะไรนี่ก็ได้พูดว่าคือว่าผมไม่ได้ระแวงนะครับแต่ว่าแวมไพร์ที่ผมรู้จักก็มีแค่รุ่นพี่คนเดียวเลยสงสัยนะครับ รุ่นพี่ก็พูดว่านายอยากจะพูดอะไรกันแน่ นายของเราก็พูดว่าคือว่าตอนที่ผมทำงานอยู่ได้ยินเรื่องข่าวลือนี้ครับ และได้พูดอีกว่าเขาบอกว่าเหตุการณ์น่ะจู่โจมคนที่เดินผ่านไปมาแล้วดูดเลือดเหมือนแวมไพร์นะครับแน่นอนว่าผมไม่ได้คิดว่านั่นคือรุ่นพี่แต่ว่าผมอดสงสัยไม่ได้ว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของแวมไพร์จริงหรือไม่พระเอกก็ได้ตอบนายเอกไปว่าเหมือนจะเป็นฝีมือของแวมไพร์จริงๆนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครพระเอกนั้นก็ได้คิดต่ออีกว่าพอจะเดาได้ว่าเป็นใครแต่ก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดีในของเราก็ได้พูดว่านั่นสิครับขอโทษที่ทำให้กังวลนะครับพระเอกก็ตอบไปว่าฉันไม่ได้สนใจเรื่องนี้หรอก พระเอกของเราก็คิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นแวมไพร์ที่ชื่อคังจุนนั่นพระเอกของเราก็พูดว่านี่นายไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆสินะ นายของเราก็ตอบไปว่าครับอะไรหรอครับ นายของเราก็พูดว่าถ้างั้นก็อาจจะเป็นคนร้ายที่ลอกเลียนแบบได้สิครับพระเอกก็ตอบไปว่าก็ไม่แน่พระเอกของเราก็พูดถ้านายกังวลว่าฉันจะทำอะไรแบบนั้นเลิกกังวลได้เลยเพราะหลังจากเจอนายฉันก็ดื่มแต่เลือดที่นายให้เท่านั้นนายของเราก็พูดว่าไม่ได้คิดอย่างนั้นแน่นอนครับแต่ว่ารุ่นพี่พูดแบบนั้นก็ดีใจมากเลยครับก็ได้พูดต่ออีกว่าถ้ารุ่นพี่ต้องการแล้วก็จะกินผมทั้งตัวเลยก็ได้นะครับ พระเอกก็ได้พูดว่านี่มันข้างนอกนะเรื่องแบบนั้นเอาไว้ทำที่บ้านสินายของเราก็พูดว่าถ้างั้นไหนๆก็ใกล้ถึงเวลาที่ต้องทานแล้วนะนายของเราก็พูดต่ออีกว่าไปบ้านรุ่นพี่กันเลยไหมครับพระเอกก็ได้ตอบไปว่าบ้านนายใกล้กว่าไม่ใช่หรอนายก็ได้ตอบไปว่าก็ใช่ครับแต่ว่าครั้งที่แล้วผมยังไม่ได้เดินดูบ้านของรุ่นพี่ดีๆเลย พระเอกก็ตอบไปว่าก็ได้นายของเราก็ดีใจใหญ่เลยทุกคนและก็ได้พูดว่ารีบไปกันเถอะครับภาพนั้นก็ตัดมาที่คังจุนนั่นเองทุกคนคังจุนก็ได้คิดว่าถ้าสารภาพไปหมดจะดีไหมนะและภาพนั้นก็ได้ย้อนมาตอนที่คังจุนได้มาเป็นนักเรียนใหม่ๆคณะเอกของเราก็ไปถามคังจุนว่านักเรียนใหม่ชื่อคังจุนใช่ไหมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ คังจุนก็ได้ไปถามนายเอกว่าอ่านอะไรอยู่นายเอกก็ตอบว่านี่เหรอหนังสือเกี่ยวกับแวมไพร์นะ คังจุนก็ได้คิดต่ออีกว่าตอนนั้นก็แค่คิดว่าเป็นคนแปลกๆเลยสนใจเขาก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ได้คิดต่ออีกว่าน่าตลกดีที่เราได้ไม่ชอบคนแบบนั้นเข้า ดูเหมือนว่าคังจุนเนี่ยจะชอบนายเอกตั้งแต่เริ่มๆเลยนะ และก็ได้คิดนึกว่าพวกเราสนิทกันก็เลยปล่อยให้เป็นแบบนั้น แต่แทนที่จะถูกแวมไพร์ตัวอื่นแย่งเอาไปง่ายๆแบบนี้ ภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่ทั้งสองคนก็มาถึงบ้านของพระเอกกันแล้วนายของเราก็ได้พูดว่าพอมาเห็นอีกครั้งก็รู้สึกว่ากว้างแล้วก็สวยมากเลยนะครับนายของเราก็พูดว่าถ้าเกิดรุ่นพี่เป็นบ้านก็จะรู้สึกประมาณนี้แหละครับรุ่นพี่ก็ได้พูดว่านายพูดอะไรนะ นายก็ได้เลยพูดว่าหนังสือเยอะจังเลยครับเหมือนห้องสมุดเล็กๆเลยรุ่นพี่อ่านหนังสือทั้งหมดนี้แล้วเหรอครับ รุ่นพี่พูดว่าเพราะฉันมีเวลาอยู่คนเดียวเยอะนะนายของเราก็เลยถามรุ่นพี่ไปว่าจริงๆแล้วรุ่นพี่อายุมากกว่าผมเยอะเลยใช่ไหมครับรุ่นพี่ก็บอกไปว่าอืมนายเอกก็ได้พูดกับรุ่นพี่ไปว่าผมอยากรู้ความคิดของรุ่นพี่ที่ไม่ใช่แวมไพร์ครับ แวมไพร์ตนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ผมคิดว่ารุ่นพี่ซองฮยอนสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระตามที่ตัวเองต้องการได้ครับนายของเราก็ได้พูดว่าแค่เดินชมบ้านเฉยๆทำไมถึงคุยกันเรื่องนี้นะเดี๋ยวผมไปเดินให้ทั่วเลยดีกว่าครับ พอเดินไปได้สักพักหนึ่งนายก็ได้ถามรุ่นพี่ว่ารุ่นพี่ชอบเหล้าเหรอครับ พระเอกก็เลยตอบว่าฉันดื่มเป็นบางครั้งนะนายก็เลยบอกว่ามันจริงจังเกินกว่าจะเรียกว่าบางครั้งนะครับรุ่นพี่นายของเราก็เลยพูดว่าไว้คราวหลังไว้มาดื่มด้วยกันนะครับรุ่นพี่รุ่นพี่ก็บอกว่ามันก็ได้อยู่แล้วพระเอกนั้นก็ถึงกับต้องหยุดความคิดนั้นไว้นั่นเองนะทุกคนเพราะว่าพระเอกได้นึกภาพตอนที่นายเอกเมาแล้วก็โห มันรับไม่ได้จ้า พระเอกเลยพูดใหม่ว่าไม่ได้นะนายของเราก็ถึงกับเศร้าไปเลยนายของเราก็ตอบไปว่าเข้าใจแล้วครับพระเอกเลยพูดว่าถ้าไม่ดื่มจนเมาก็ไม่เป็นไร นายเอกนั้นก็ดีใจแล้วก็ตอบไปว่าก็ได้ครับ นายเอกนั้นก็ได้บอกพระเอกว่าถ้างั้นขึ้นไปข้างบนกันเลยไหมครับพระเอกเลยคิดว่า เฮ้ยเปลี่ยนอารมณ์เร็วชะมัดเลยพระเอกก็ถามนายเอกไปว่าชอบดื่มเหล้าขนาดนั้นเลยเหรอนายเอกได้ตอบเลยว่าที่ชอบกว่านั้นก็คือ คือได้ดื่มกับรุ่นพี่ซองฮยอนสองต่อสอง รุ่นพี่นั้นก็ได้พูดว่าไม่ว่าจะเบื่อหรือว่าเหงาฉันไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้มาก่อนแต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วหลังจากเจอกับนายฉันก็รู้สึกถึงความว่างเปล่าฉันก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่านายก็เลยพูดขึ้นมาว่ารุ่นพี่นี่มันและนายก็ได้พูดว่ารุ่นพี่ชอบผมงั้นเหรอนายก็ได้พูดต่ออีกว่าหรือเปล่านะผมผิดไปแล้วครับพูดอะไรสักอย่างหน่อยสิครับพระเอกเลยตอบไปว่าไม่ใช่แบบนั้นนายก็เลยงงว่าไม่ใช่ยังไง พระเอกเลยบอกกับนายเอกไปว่าถ้าฉันแน่ใจแล้วเราจะบอกอีกทีนะสรุปง่ายๆเลยทุกคนพระเอกเนี่ยยังไม่แน่ใจกับความรู้สึกของตัวเองนายเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าครับแล้วก็คิดว่าทำไมถึงไม่ปฏิเสธล่ะเรายังมีหวังอยู่ใช่ไหมนะ นายของเราก็ได้พูดว่าผมเอาแต่ชวนรุ่นพี่คุยเรื่องอื่นรุ่นพี่หิวแล้วใช่ไหมครับจากนั้นนายของเราก็ได้ถอดกางเกงลงแล้วก็พูดว่าผมเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วครับพระเอกถึงกับตกใจแล้วก็พูดว่าทำไมอยู่ดีๆนายถึงถอดกางเกงอย่างนั้นล่ะเอ้ยตายแล้ว นายก็เลยบอกว่าพวกเราไม่ได้จะทำกันหรอกครับพระเอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ นายของเราก็พูดว่าถ้าไม่รีบเดี๋ยวรุ่นพี่ก็ลำบากกว่านี้นะครับจากนั้นนายก็ได้คลานขึ้นเตียงไปนั่นเองทุกคนนายของเราก็พูดว่ามาเลยครับพระเอกก็เลยบอกว่าเข้าใจแล้วแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่รอช้าแล้วก็ขึ้นไปเลยแล้วก็พูดว่าทำไมนายถึงไม่ถอดเสื้อด้วยล่ะ นายก็ทำเป็นบีบีเขินๆแล้วก็พูดว่าก็ปล่อยให้รุ่นพี่จัดการไงครับรุ่นพี่นั้นก็ได้ยิ้มออกมารอยยิ้มนี้มันช่างเจ้าเล่ห์ซะเหลือเกินนะรุ่นพี่ในของเราก็พูดรุ่นพี่ยิ้มเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับพระเอกของเราก็ได้พูดว่าก็เพราะนายอ่ะเอาแต่พูดอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยนายก็เลยบอกว่ายังไม่ชินอีกเหรอครับแล้วก็รุ่นพี่นั้นก็ได้เอามือเข้าไปล้วงเข้าไปในตัวของน้องรุ่นพี่ก็พูดฉันไม่อยากชินกับอะไรอย่างนี้หรอกแล้วนายเอกก็พูดว่าเอ๊ะยิ้มอีกแล้วครับพระเอกนั้นก็ได้เอามือน้องน่ะไปกัดนะทุกคนแล้วก็พูดว่าไม่ต้องนับนะนายเอกก็พูดเพราะผมชอบเวลาที่รุ่นพี่ยิ้มต่างหากล่ะ รุ่นพี่ก็บอกว่านายนี่มันนายเอกก็พูดว่ารุ่นพี่ครับเรามารีบทำกันเถอะ พระเอกของเรานั้นก็เริ่มที่จะทำกันเลยนะทุกคนแล้วก็พูดว่าอย่ามาร้องไห้ให้หยุดล่ะภาพนั้นก็ให้เห็นว่าทั้งสองคนนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่นั่นเองนะทุกคนแล้วนายเอกก็ร้องขึ้นมาว่ารุ่นพี่รุ่นพี่ก็ถามว่าเจ็บหรอ นายของเราก็พูดนิดหน่อยแต่ว่ามันรู้สึกดีไม่เป็นไรครับรุ่นพี่และทั้งสองคนนั้นก็ทำกันต่อนายเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าคือผมเกือบเสร็จก่อนแล้วครับพระเอกก็งงนายเอกก็พูดว่าผมชอบมากเลยครับพระเอกก็บอกว่าเอ้ยใจเย็นใจเย็นพระเอกก็พูดว่าช่างมันแล้วนายเอกก็บอกว่ามาทำต่อจากที่ค้างไว้กันเถอะครับและทั้งสองคนนั้นก็ทำกันไปยาวๆแล้วนายเอกก็พูดว่ารุ่นพี่ทำอีกได้ไหมครับรุ่นพี่ก็บอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปมหาลัยนะไหวหรอ พระเอกก็เลยพูดว่าถ้านายเป็นลมไปล่ะจะทำยังไงฮะนายเอกก็บอกว่าร้อยครั้งก็ยังไหวนายของเราก็พูดว่ารุ่นพี่วันนี้ผมรู้สึกดีมากๆเลย รุ่นพี่ก็พูดฉันก็เหมือนกัน นายเอกเลยถามรุ่นพี่ไปอีกว่ารุ่นพี่ด้วยเหรอครับจริงๆเหรอครับชอบจริงๆใช่ไหมครับพระเอกก็เลยบอกว่าก็แบบนั้นแหละแล้วนายจะถามฉันอีกทำไมกันนายก็ได้พูดดีจังเลยรุ่นพี่ชอบจู่ๆก็มีโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็บอกรุ่นพี่ว่าผมต้องไปมหาลัยแป๊บนึงนะครับ คางจูนส่งข้อความมาบอกว่าไฟล์การบ้านที่ศาสตราจารย์ให้ส่งมีปัญหา ตอนนี้นายเอกก็มาถึงที่มหาวิทยาลัยแล้วทุกคนแต่พอเข้าห้องมา กลับไม่เจออะไรเลย ไม่มีคนไม่มีอาจารย์เลย เราจะสรุปให้ทุกคนฟังอย่างรวดเร็วเลย คือคังจุนเนี่ยเรียกนายเอกมาก็เพราะว่าจะสารภาพรักกับนายเอก แล้วก็จะสารภาพว่าตนเองนั้นก็เป็นแวมไพร์เหมือนกัน และเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นก็เพราะคังจุนนั่นเองที่อยากให้นายเอกนั้นสนใจตัวเองบ้าง ก็เลยเลือกที่จะดูดเลือดคนแล้วก็ทิ้งร่องรอยไว้เพื่อให้คนได้รับรู้นั่นเองนะทุกคน นายของเรานั้นก็อึ้งไปสักพักหนึ่งอยู่นะที่คังจูนนาบอกชอบตัวเอง คังจูนนั้นก็เหมือนว่าจะจูบกับนายเอกนะทุกคน แต่ว่านายเอกของเราเนี่ยก็ผลักออกก่อนนะ คังจูนก็ได้บอกกับนายเอกว่าแต่ก่อนก็อยากบอกออกไป แต่ก็กลัวว่าจะเสียใจทีหลัง ถ้างั้นมันมีโอกาสไหมที่นายจะหันมามองฉันสักนิดนะ คังจุนก็พูดประมาณว่าแบบฉันอดทนแบบว่าอยู่กับนายข้างนายมาตลอด นายก็เลยถามว่ารางวัลของนายอ่ะนายต้องการอะไร แล้วเหมือนว่าคังจุนเนี่ยจะเข้าไปจูบนายเอกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าก็มีมือของพระเอกเนี่ยเข้ามาขัดไว้ซะก่อนนั่นเองนะ พระเอกก็ได้ถามกับนางเอกว่านอกจากมือเนี่ยมีอะไรเจ็บอีกไหมนางเอกก็ตอบว่าไม่มี เหมือนว่าพระเอกกับคังจุนเนี่ยจะทะเลาะกัน คังจุนเลยบอกว่าถ้ารุ่นพี่ไม่ปรากฏตัวออกมาเรื่องทั้งหมดนี้ก็ไม่เกิดแบบนี้หรอกครับ รุ่นพี่บอกว่าถ้าโกรธก็โกรธฉันสิไม่ใช่จีวอน พระเอกเลยพูดว่าถ้าจีวอนเป็นคนสำคัญจริงนายคงไม่ทำรุนแรงอย่างนี้หรอก พระเอกเลยจับมือจีวอนแล้วก็บอกว่าไปทำแผลกันเถอะ นายเอกก็พูดประมาณว่าขอบคุณนะที่บอกฉัน ถ้านายอยากให้ฉันทำอะไร ฉันจะทำให้นายทั้งหมดเลย พอทั้งหมดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วคังจุนก็เดินออกไปเลยทุกคน แอบสงสารน้องเหมือนกันนะ โอ้ my god จากนั้นพระเอกก็พานายเอกเนี่ยมาทำแผลที่ห้องพยาบาลนั่นเองนะ พอทั้งสองคนกลับบ้านมานายเอกก็ได้คิดเรื่องของของของคังจูนนั่นเองนะทุกคนนะ พระเอกก็ได้ปลอบไปว่านายไม่ใช่เป็นคนผิด แล้วหลังจากนั้นนายเอกก็ได้ถามพระเอกว่าเนี่ยเราสนิทกันแล้วใช่ไหมครับรุ่นพี่ ก่อนที่นายเอกนะจะได้สารภาพรักกับรุ่นพี่ไปว่าผมน่ะชอบรุ่นพี่นะครับ เหมือนกับว่าเออก็ลังเลลังเลหน่อยแต่ก็พูดออกไป นายเอกก็ได้พูดต่ออีกว่าไม่ใช่เพราะว่ารุ่นพี่เป็นแวมไพร์แต่อยากคบจริงๆนะครับ แล้วก็พูดแบบว่าประมาณว่าแบบ รุ่นพี่อะไม่ต้องพึ่งไม่ต้องแบบว่าบอกคำตอบตอนนี้ก็ได้ ผมรอได้แล้วก็นายเอกก็ร้องไห้นะทุกคน แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือนายเอกก็บอกว่า พวกเราอ่ะมาทำกันอีกสักครั้งไหม นะทุกคน พระเอกก็ถามว่าวันนี้นายทำหนักแล้วนะนายจะไหวเอาหรอ ภาพมันก็จะเห็นว่าทั้งสองคนนั้นกำลังมีอะไรกันอยู่ เหตุผลที่นายเอกน่ะอยากมีกับพระเอกอีกครั้งก็เพราะว่ากลัวคิดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่สารภาพรักกับพระเอกไปนั่นเองนะทุกคน โอ้ยฉันจะบ้าแล้ว ภาพเนี่ยก็คือแบบเสียงไม่ไหวเหมือนกันนะจ๊ะทุกคน พอทำกันเสร็จแล้วนายของเราก็จะกลับบ้านนะทุกคน พระเอกก็เลยบอกเอาเสื้อเปลี่ยนไหมนายก็ว่าไม่ต้อง แต่ว่าพระเอกก็เอามาคลุมให้ แล้วก็บอกว่าข้างนอกอะมันหนาวใส่ไปเถอะ พระเอกก็พูดดูเหมือนว่านายจะไม่ไหวให้ฉันไปส่งไหมนายก็เลยบอกว่าถ้าข้างหน้าได้มาอีกก็ค่อยรบกวนนะครับรุ่นพี่ จากนั้นนายก็กลับบ้านทุกคน พอตื่นเช้าขึ้นมานายของเราก็ตกใจทุกคนเพราะว่านอนกอดเสื้อของพระเอกอยู่ ที่จริงแล้วนะฉันคิดว่าฉันเก็บแล้วนะทำหนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็นอนกอดทั้งคืนไปเลยสิทุกคน เช้าวันถัดไปพระเอกก็ได้มาดูนายเอกที่คลาสเรียนนั่นเอง แต่ว่าก็มีเพื่อนบอกว่านายเอกไม่มาโรงเรียน พระเอกก็คิดว่าเมื่อวานน่ะต้องหนักไปจริงๆแน่ พระเอกก็ได้ทักหานายเอกนั่นเองทุกคนบอกว่าให้ซื้อยาไปให้ไหม นายเอกของเราเนี่ยก็ตอบว่าผมไม่ได้เป็นขนาดนั้นพรุ่งนี้ผมก็ลุกขึ้นไปมหาลัยได้แล้วครับ นายเอกก็ได้บอกพระเอกไปว่าต้องสอบเนี่ยต่อไปคงไม่ได้เจอกันสักพัก พระเอกก็ได้ถามว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ นายเอกก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับ แล้วก็นายก็ได้คิดว่าคงต้องเตรียมใจไว้อาทิตย์หน้าแล้วสินะ ภาพเนี่ยก็ให้เห็นว่านายเอกของเราเนี่ยก็สอบเสร็จแล้วนะทุกคน รุ่นพี่ก็ได้ส่งข้อความบอกว่าถ้าสอบเสร็จแล้วให้โทรหารุ่นพี่ นายของเราก็โทรหารุ่นพี่นั่นเองทุกคน แล้วพอเดินออกมารุ่นพี่เนี่ยก็เจอพอดี พระเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าเราไปเที่ยวกันไหม มันก็ตัดมาที่นายเอกนะทุกคน นายของเราเนี่ยก็ตัดผมแต่งตัวแต่เช้าๆเลย แล้วก็คิดว่าไม่ได้คบกันแต่ไปเที่ยวกันเนี่ยมันยังไงกันนะ พอนายเอกแต่งตัวเสร็จแล้วนายก็มาหารุ่นพี่นั่นเองนะทุกคน รุ่นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยสวยจังเลยนายของเราก็เป็นเขินเป็นไร รุ่นพี่ของเราเนี่ยก็จับมือนายเอกแล้วก็พูดว่าอย่างนั้นเราไปกันเลยเถอะ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงกันต่อไปก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย